สวัสดีค่ะ นางสาวอภิชญา มีเดชค่ะ แอร์ค่ะ ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ อยู่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนชั้นปีที่ 1 ค่ะ Miss IMUTP ปี 2011 ค่ะ
เมื่อไหร่เราจะไปซ้อมกันอีกวะ
ไม่รู้อ่ะกูเบื่อ มึงอ่ะรีบโทรบอกเองนะว่าเย็นเนี้ยซ้อมกันโอเค เฮ้ยดนตรีอ่ะ แม่งอยู่ในแข่งเว้ย แม่งมีหม้อสามต่างหากเว้ย